ฟังมาฟังเสียงไอ้โจ้
เออเหมือนกูเหงาอ่ะเหมือนกูเล่นคนเดียวเนี่ย
ฟังไอ้โจ้บ่น
ฮะ
โอ้อะไรวะเอ
นะ
ซีแซดแม่งกากว่ะ
ทำไมเลือดใน YouTube เจอแต่ Marvel Super War
ก็ไอ้ที่ว่ามันเป็น อาร์ โอ วี ฉบับมาเวลไง
สนุกอยู่นะเห็นรอเล่น
เล่นแม่งกันดีไหมมามากูเล่นด้วยไหมโหลดแป๊บเล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย
ยังไม่
ในเพจ
เนี่ย
ไม่ถ้าเป็นใน Play Store คือสบายหมดอะมาเถอะ
เล่นเลยคือจะไม่กด
ไอ้เหี้ยไอ้แอป
กดรอดอก
แอปกูแอปอะไรสักอย่างเนี่ยกูลงไม่เป็นเนี่ย
แต่ที่เอาเวิร์ด
อารมณ์คือตอน
ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยได้เป็นก็ยังไม่รู้เลย
คือ กูกูกูกำลังจะบอกว่าตอนนี้เกมในเครื่องกูมีอยู่แค่สองเกม ไซเบอร์กับ ไซเบอร์กับ PUBG และล่าสุดกูกำลังจะลบไซเบอร์ทิ้งเพราะว่ากูไม่
ดี
ไม่รู้จะเล่นอะไร
ดีนะไซเบอร์กูเลิกเล่นไปแล้วอ่ะกูกูไม่ติดนะกูเล่นอยู่พักหนึ่งเปิดกูกูไม่ติด โอ้โหพ่อมึงตายกี่ตัวเนี่ย
ติดอยู่พักนึง ติดอยู่พักนึงเหมือนกัน
ไม่มีปืน
ไม่เคยติด เกมนะ
ไม่มีปืนเพื่อน
ไม่ใช่ไง
เป็นไม่ได้เพื่อนไม่มีปืน
ก็เข้าใจแต่แบบกูแบบแบบอยู่ในช่วงที่แบบกำลังหาเกมเล่นไงตอนนั้นแล้วแบบ
โดดร่มกูกูมีสองอย่างอย่างแรกคือถ้าเกิดจะเป็นแบบ
อะไรพ่อ
PUBG Mobile
ฮะ
ก็ต้องเป็นแบบที่เป็นแบบพวก
เอาขึ้นมา
อะไรที่มันแหวก
บนบ้าน
เนี่ยจะมาเล่นเกม
กว่านั้น อะไรที่มันแหวกกว่านั้น
หนูไอ้เก้าอี้เกมหนูมันต่ำไงหนูก็เลยเอาเก้าอี้มารับบันไดโต๊ะ มันสูงดี
อนาคตแม่งมึงไม่เอาเสาธงมาวางเลยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เก้าอี้มาลีนะเว้ยเหี้ยเดี๋ยวมึงคอยดูพรุ่งนี้กูจะยิงอย่างแม่น
เฮ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เซนไซย่า Awakening จะเปิดไอ้เหี้ย
โอ้ อีกะหรี่เอ้ย กูกูกูเพิ่งกูเพิ่งมาสัมผัสได้ว่าเก้าอี้ที่กูเอามามันเป็นเก้าอี้แบบแบบเอาไว้นอนอะ
อะไรคือเก้าอี้แบบเอาไว้นอนวะ
มันโคตรต่ำเลยนะเว้ยแบบกูวัดกูเอาตลับเมตรมาวัดจากพื้นอะมันแค่สี่สิบเซนเองอะซึ่ง
โจมันใจ
ถ้ากูจะเล่นได้ต้องประมาณ
ก็แต่ มันกะมันแค่
ห้าสิบ มันต้องห้าสิบไอ้เหี้ยห้าสิบมันจะนั่งถนัดพอดีเลย
ก็คือ
กูวันนี้วันนี้ตอนเช้าๆก่อนกูไปทำงานกูเอาตลับเมตรมานั่งวัดดูเลยแบบไอ้เหี้ยแค่ความห่างแค่สิบเซนมันก็ทำให้การวางองศาในการวางแขนในการลากปืนของกูมันทำไม่ได้
ก็มึง
มันค้ำกันอยู่อารมณ์แบบมึงนั่งเล่นเกมอะอ่ะมึงเข้าใจไหมถ้ามึงเคยเล่นผับ
กูก็ กู กูก็บอกว่าเวลามึงทำอะไรให้ฟังกูว่า
มึงนั่งเล่นเกมไอ้สัตว์มึงฟังกู
ดีมึงฟังกู
กูฟังอยู่ไอ้เหี้ยกูเงียบฟังมึงเลยเนี่ยพูดดิพูดดิ
มึงต้อง พวกมึงสองตัวฟังกู
ไอ้
ฟังกู
กูฟังอยู่
ฟังแต่เสียงช็อตช็อต
ระยะทุกอย่างมีผลการวางหน้าจอการวางเมาส์ที่รองเมาส์มีผล ไม่ใช่แค่ว่ามึงมีแล้วเล่นได้มันมีผล
มีผลใช่กูก็บ่นเนี่ยเมาส์กูช้า
ทุกอย่างมีผลอย่าได้คิดว่ามันไม่สำคัญ
โจกูมีอะไรจะบอกโจมึงถอดเสียบสมอลทอมึงใหม่ดิเสียงแม่งเสียงเสียงแม่งช็อปไม่พอแม่งเบาด้วยถอดเสียบรอบนึงดิ
ไอ้เหี้ยช็อต แจก เออสาระสาระไอ้เหี้ยไอ้โจพูดปั๊บมาพร้อมกับเสียงช็อตแจ๊ดแจ๊ดแล้วกูก็ไม่ได้ยินเสียงมันบ่นเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่เสียงมันเบาไปกูปรับสี่ร้อยกูยังไม่ได้ยินเลยเนี่ย
ผมปรับมาร้อยนึงในโทรศัพท์
ถอดเสียบใหม่ดิ
โอ้โห
ไหนพูดดิพูดดิพูดดิกูได้ปรับถูกเร็วๆ
ยัดแค่
อ้าวไอสัตว์เงียบใส่กูอ้าว
อ้าวไอ้สัตว์เลยเงียบเลย
กูผิดไหมเนี่ย
พี่ก็เจอ มันออกเอ้ยมันออกเอ้ยมันออกเอ้ยมันออก โอ้โหมาพร้อมกับเสียง ไม่เป็นไรคนฟังได้
พอกูเข้าออกปุ๊บมันก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ดิสกูมีแต่
อะไรไอ้บวนมา มีได้หามีได้ หวยเอ้ยมินิกู
มันบอกว่า
รู้จักโบทมินิไหมสัตว์
ขับไม่นี้ไปรับมันเดี๋ยวกูขับไม่นี้ไปรับมัน
หลอนไปพักเลยก็
ไม่ดี บ้านกูมีฟีโน่อ่ะอยากลองขับป่ะฟีโน่กูอ่ะ
เอ้ยเลยเต้นที่ไหนเดี๋ยวกูขับไปดีไปรับมัน
แม่งแล้วหัวเราะแล้วไม่ตบเองกูกูดูกูดูมิวนิกอยู่กูดูมิวนิกอยู่ แล้วก็ขับมินิไปรับมันฮะไอ้เหี้ยแล้วแบบสตันกันเดินพักด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเก้
ถ้าเขียนนั้นมันไม่เทเยอะที่หนึ่งกูบอกเลย
เออดิเหี้ยเสือกเทกันสองคนเลยไอ้เหี้ย ยิบหาย มึงจะลามาขึ้นตรงตากูไม่ได้นะยิบ แต่พรุ่งนี้มึงจะเห็น
อ่า มึงเป็นงูสวัสดิ์เหรอ
ไม่ใช่กูอ่านโพสต์ไอ้สัส
อ๋อนึกว่ามึงเป็นงูสวัสดิ์แบบลามขึ้นตา
เอาเป็นว่ากูแบบกูจะพักเล่นเกมแบบหนักๆไปสักพักนึงแล้วกันช่วง เล่นแค่ว่า
กูก็บอก อะไรเบา
มันแบบมันเล่นหลายเกมไม่ได้มันเข้าใจว่ามัน
ๆเลย ฟังเพลงถ้าฝีมือมึงยังไม่เท่ากูมึงอย่าเล่นหลายเกมจะมึงหลอน
ไม่ใช่ว่ากูหลอนเหี้ยอะไรหรอกกูเหนื่อยไอ้เหี้ยกูทำงานไอ้สัส
เอ้ยอย่างนี้เลยถ้าให้เล่นก็เล่นเกมเบา
มึงรู้ไหมว่าการที่กูต้องไปนอนวันๆที่ทำงานเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหน กูต้องไปนอนเพราะว่า
ๆไปเนาะ
เออเพราะว่ามันไม่มีงานกูก็เลยต้องนอนมึงรู้ไหมว่ากูเหนื่อยกับการนอนที่ทำงานแค่ไหน มึงรู้ไหมว่ากว่ากว่ารถจะเข้าแต่ละคันเนี่ยกูนอนหลับไปกี่ตื่นมึงรู้ไหมไอ้สัส
มึงก็
ก็กูต้องไปนอนกูต้องไปนอนรองานมันไม่ดูแค่นั้นอ่ะโอ้
มึงโง่ อยาก
ยเนี่ยแบบกว่ารถจะเข้าแต่ละคันกูก็โอ้โหเช้ามาแบตกูจะหมดแล้วมึงแค่นั้น แต่
หาอะไรทำช่วงทำงานที่มันไม่เปลืองสมาธิ
มันเป็นไปไม่ได้มันไม่มี
อยากไหนอะ
YouTube Face YouTube Face PUBG YouTube Face PUBG อยู่แค่นี้ไอ้สัสเอ้ยอย่าดูดูจะดูเหี้ยอะไรเลย มาแล้วภาพบรรยากาศการแบ่งสีบางกอกสี่สิบแปด
มึงต้องหัด
Enemies ahead!
กีฬาสีมีวันไหนวะ
I got supplies.
รู้ไหมล่ะ ไม่ส่งกดไปแล้ว
ไม่มี
I got supplies.
ไม่ดงไม่ดูอะไรเลยเราอ่ะแย่ว่ะ
กูจำเป็นต้องดู
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
หรอ เออมี มี buggy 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 ชนบ้านกู สอนหน่อยสอนหน่อย
มาดิ
คนเล่นคนเล่น L
ไปข้างบนเพื่อนข้างบนสวย
คนเล่น แอล แอล เสียเงินเพื่อซื้อตัวละครคนเล่น Dota ทู พวกนายเสียเงินเหรอ ไอ้สัสโคตรพี
กระจอกกูเล่นดอต้าสองกูยังหมดไม่กี่หมื่นเลยกูกูอ่อนแอ
ไหนวะ
เอ่อได้ข่าวว่าทินเน็ตจะเท อาร์ วี ไปหนับหนุน แอล แอล Mobile อยู่นะ กูอ่านมาจากข่าววงใน
กูน่าจะเท อาร์ วี ไปหนับหนุน แอล แอล Mobile เหมือนกัน
<laughs> ตั้งงั้นดิสัส
แต่อาจจะแบ่งมาอยู่
เขาว่า
Marvel ด้วยเพราะ Marvel Mobile ตัวนี้ก็ลองเล่นแล้วก็
อารมณ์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 ประมาณว่า
รู้สึกดีรู้สึก
ก็จะดูสักพักก่อนถ้า แอล แอล มันเฉียบกูเล่นแน่เพราะว่า เพราะว่าก็ส่วนตัวเคยเล่น แอล แอล มันก็มันก็สนุกดีอ่ะ
ก็สนุกมันสนุกใช่มัน สนุก
Enemies ahead!
สนุกในหลายแบบแต่ถ้าเกิดพูดถึง
ข่าววงข่าว
พูดถึงความจริงจังอ่ะกูชอบฮอนมากกว่าถ้าเกิดมีฮอนโมบายกูเล่นฮอนนะจริงๆถ้าถามส่วนตัวจากความ
ข่าว ฮอน ฮอนฮอนโมบายไอ้สัสฮอนโบย่าไปอีกเนี่ย
อ้าวมึงคิดดีๆดิฮอนเขาอยู่พัฒนาทำไมเขาจะไปพัฒนามือถือ
มันก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นไปได้
เออ เขาจะหยิบพัฒนาของคอมทำไม
แต่แต่แต่กูว่านะถ้ามันลูกเล่นอ่ะเหมือน อาร์ โอ วี คนก็ยังเล่น อาร์ โอ วี เลยวะ
ไม่ฮอนมันก็ต้องเป็นแบบฮอนดีวะ
ไม่ไม่ทุกทุกไม่ใช่มึงฟังกูการที่จะเอาเกมมาลงมือถือแล้วจะมาตีตลาดโมบายให้แตก
มันได้แบบ
มันเป็นไปได้ยากถ้ามึงไม่มีอะไรแปลกกว่า อาร์ โอ วี มันมันเป็นไปไม่ได้ณตอนนี้
แสดงว่ามึง แสดงว่ามึงยังไม่เคยเล่น Hero Evo
ไอ Hero Evo เคยเล่นกูแค่บอกว่าจะตีตลาดแตกอะมันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเพราะว่าหอนเหี้ยอะไรเหี้ย อาร์ โอ วี มันมีทั้งจัดแข่งมันมีทั้งทีมมีทั้งอะไรหลายๆอย่าง
ก่อน
อย่างอย่างแรก
กูฟังแล้วกูว่าเพลินเฮ้ยกูมีความสุขว่ะ
อย่างแรก ลงเกมหนึ่งหรือการพัฒนาเกมเกมหนึ่งพยายามอย่าแข่งกับ Garena
เสียงเสียงเสียงไอ้โจ้มันชัดขึ้นกูมีความสุขมากเลยเมื่อกี้ไม่ฟังรู้
เพราะว่าการีน่า
มัน
เรื่อง
I got supplies.
ก็คือ มันก็คือ
มันเป็น ที่งบประมาณแทบจะไม่จำกัดแล้วด้วยซ้ำในทุกวัน ถ้าเกิดพูดถึง
เสียง
มันก็
ค่ายเกม
สายเพื่อน
ของประเทศ
ตัวหนึ่งมาแล้ว
ยังไงการีน่า
สายเพื่อนโอเค
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ใช่เพราะการีน่าอยู่ เจ็บมากด้วยการีน่ากูบอกเลย
ใช่กาลิน่าเจ็บมาก
ใช่
ตายตายตาย
เป็นปักกี้ใช่มันตายแล้ว
ตายเลยกาลิน่าตายเลยเฮ้ยสัส
ตาย แล้ว
กูคุยกูคุยกับเพื่อนในเกมด้วยสัตว์โทษโทษ
กูคิดไปแล้ว ตาย กูคิดไปแล้วการีน่าตายสักวันหนึ่งการีน่าต้องตายกูคิดไปแล้วเชียวมัน
เฮียกูคุยกับเพื่อนในเกมผิดไหมเนี่ย
กาชาเกลือไงมันต้องตายกูคิดไปแล้วค่ายมันไม่ยืนหรอก เออกูคิดไปแล้ว ไอ้สัตว์เฮ้ย
แม่งคุยกับเพื่อนในเกม
มาเวไหนวะเนี่ย แต่ส่วนตัวลึกๆหวังไว้กับ Call of Duty Mobile กาลีน่าจะเอาเข้ามานะ
ก็ยังหวัง
ลึกๆจริงๆ
แล้วไม่
ก็
ที่
แล้วอย่าลืมออดิชั่นเรานะโจอย่าลืมอย่าลืม
ยังหวัง
มาทวงเรื่อยๆแต่มันยังไม่มา
ที่หวังว่ามันจะดี
เดี๋ยววันที่มาเดี๋ยวกูจะบอกอีกทีหนึ่ง
มันจะดีมันจะดีสักนิดหนึ่งมันจะได้เศษเสี้ยวของเซิร์ฟอินเดียได้เศษเสี้ยวของเซิร์ฟ อี ยู สักนิดหนึ่ง หวังไว้อยู่
ก็ยังรออยู่
แต่ส่วนมากเกมส่วนตัวเกมยิงปืนกูกูโอเคนะในเรื่องของแบบว่าถ้าเกิดมันจะเอา skin ปืนมาขายอะไรนี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับการเล่นเช่นเช่นคล้ายๆพวก อาร์ โอ วี ที่ที่กูก็ไม่ได้มีผลกับสายเติมที่มันจะเติมไปซื้อ skin ตัวละคร
ไอสัตว์เอ้ยมึงเอาเมื่อไหร่สัตว์ปืนทองเพิ่ม
กูก็ไม่ได้มี
damage อีกยี่สิบอ่ะไอสัตว์เหมือนเกมเกมนึงอ่ะไม่อยากพูดถึง
เออไอ้เหี้ยเหมือนเหมือน เหมือน Garena เกมเกมหนึ่งนะเกม Garena เกมที่มันมีเกาะเลเวลสี่ใช่ปะ
คล้ายๆช่วง คล้ายๆช่วงอาร์อาร์อีสปอร์ต เพิ่มเพิ่มความแม่นยำเพิ่มความแม่นยำสาม
เออ เออเหี้ย
คล้ายๆเกมเกมนั้น
เออ เพื่ออะไรเพื่ออะไรหวยไอ้เกม
คล้ายๆอาร์อีสปอร์ตแต่กูมีสองปีนะ อาร์ อี Sport ยังไม่ได้เปิดใช้ด้วย
เออไอสัตว์แม่งขวยแม่แย้
มันเหมือนเกมเกมนึง มันก็ปกติแหละเออมันก็ธรรมดามันทุกเกมมันจะมี ช่องว่างระหว่างผู้ที่เติมและผู้ที่ไม่เติม คิริโตะเคยกล่าวเอาไว้ว่าความต่างของชั้นมันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิริโตะเข้ามา
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์มึงมึงมึงกลับมา
มึงลองย้อนกลับไปดู
มึงกลับมา มึงกลับมา
มึงลองย้อนกลับไปดูตอนที่ตอนที่สิบสองของตอนออนไลน์ภาคที่หนึ่งคิริโตะเคยกล่าวเอาไว้ว่า
ตอนที่สิบสองตอนอาร์ตออนไลน์ด้วยไอ้สัตว์มาดิมา
ไอ้เหี้ย กูว่ากูว่าคุย Sword Art Online กับไอ้สกายเมื่อกี้มาที่กูเจอ
คิริโตะ
Sword Art Online อีกรอบหนึ่งนะ
คิริโตะ กล่าวเอาไว้ ความต่างจากของเกมมัน
เออไอ้สกายอยู่เปล่าวะ
ตอนที่คิริโตะเจอเจ็ดลุมหนึ่งคิริโตะได้กล่าว
สกายออนอยู่
เทพถูเท่านั้นที่จะยืนหนึ่งไอ้สัตว์เอาดิ
เฮ้ยมอไซค์
เฮ้ยมอไซค์เออคิดตัวบอกว่าต้องมีมอไซค์นะเฮีย
เออมัน มอไซค์มันไปตามหาขนนกให้เทน่าไงมีมอไซค์ คุณคิดว่าทำไมมันถึงบินไปได้กับกับมีฟ้ามันมีมอไซค์นี่เอง
ที่ไหนได้เขาใช้มอไซค์ในการชักใยอยู่เบื้องหลังนี่มาโอ้ยเป็นชิบหาย
เอ้ามันเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
ตายเลยเพื่อน
ว่าแล้ว
เออพูดถึงสไปเดอร์แมน
เออ
กูรอดูฟาร์ความกลัว
เออแพนด้า แพนด้า แพนด้า
แต่ไม่รู้ฟาร์มความกลัวจะมีแพนด้าโผล่มาหรือเปล่า
แพนด้าเกี่ยวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ แพนด้าแพนด้า
แต่เนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงว่าง
รอดูนี่อย่างเดียวไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนด้าย้อมผมทองเดี๋ยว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 
ช่วงนี้ติดอิ่มตัวไปปล่อยไป
แสดง แสดงว่ากูไม่ได้
ผ่านช่วง อาร์ พี อาทิตย์ที่สามก็อีกตั้งเกือบสิบกว่าชั่วโมง
ยังไงยังไงกูก็ยังมองว่าแพนด้าไม่เหมือนพลอยหอวมากไอ้สัส
ยังไง ทุกคนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
ยังเหมือนยังยังเหมือนยังเหมือนเลยสัตว์
จริงๆ เหมือนเหมือนในอนิเมะรีทูซีโร่ที่พระเอกสามารถแยกเลมกับแรมแรมเลมเลมกับมันชื่ออะไรวะ
อีอีหัวฟ้านก
มันมีเลมกับแฝดมันชื่ออะไรนะ
อีหัวฟ้านกอีหัวฟ้านกเลมกับแลม
มันมีแรมกับเลลอมแรมกับลอมเออนั่นแหละมัน
ลอมลอมพ่อมันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอมไม่ใช่ลอมไม่ใช่
ไม่ใช่
โทษโทษเพื่อนคุยคุยคุยที่คอร์ดอยู่เพื่อนโทษโทษโทษ
กูดูกูดูผิดเรื่องกูคิดไปแล้วกูน่าจะดูผิดเรื่องแหละตอนนี้
ไอสัตว์กูเปิดไมค์ เปิดไมค์ในเกม
มึงก็เรียกอีหัวฟ้ากับอีหัวชมพูแค่นั้นแหละจบไอ้เหี้ย
ก็ยังเฮ้ยยังสั่งได้ทุกอย่าง
หัว หัวฟ้านี่ใช่ฮายาเตะปะ
ต่างกัน
อ๋อ
ใช่ใครจะเตะตอนแค่แพทแพทแพทหน้าโดน nerf นะใครแพทนี้รีบเล่นตอนมันยังเก่ง
ใคร
อีก
ใครจะเตะ
ใครจะเตะพ่อบ้านพ่อบ้านไปยันบ้านไอ้สัตว์
แล้วเหรอ ไม่ใช่ฮายาเตะน่าถูกแล้วไอ้พวกจำบานคืออะไรคือที่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่เคยดูหัวแล้วไม่มันเสือกหัวฟ้าเหมือนกันด้วยนะไอ้เหี้ย
เอ้ยพ่อบ้านประจันบานกูกูชอบ
อ๋อไอสัตว์นึกออกแล้วไอที่ติดหนี้ติดหนี้ที่เท่าไหร่นะห้าร้อยล้านปะใช่เปล่าวะ
กูเจ็บ เอ้ย คือเด็กมันจะบานแล้วนะ
ยี่สิบล้านยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านเหรอห้าร้อยล้านห้าร้อยล้านมันมันเป็นเรื่องอะไรวะสักเรื่องเหรอมีอยู่
ชิบหายแล้วห้าร้อยล้านก็มาไอ้เหี้ย
แล้ว แล้วที่ชอบที่สุดนะชอบชอบตอนที่นางเอกไล่พระเอกออกจากบ้านแล้วเอาเงินให้สองเอาเงินให้เท่าไหร่วะสองล้านให้ให้พระเอกไปใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านเจ็ดวัน
เออแล้วพระเอกก็เอาเงินแบบไปช่วยนู่นคนนี้คนนี้คนคนนี้ใช่ปะไปช่วยอาจารย์ขี้เมาด้วยสัตว์เอาเอาชุดสูทไปให้กูไม่เคยดูเลยเรื่องนี้ไม่เคย
ไข่ตายไข่
สุดท้ายก็จบที่พระเอกเงินหมดตั้งแต่วันแรก
เออแล้วเอกก็ไปนอนข้างถนนนะ ไปอาศัยไปอาศัยอยู่ในหัวชมพูอ่ะไอที่เป็นประธานนักเรียนใช่ปะเออกูไม่เคยดูเลย
ที่จริงสองล้าน สอง เจ็ดเจ็ดตัวแล้ว เยอะ
แต่ใส่
จริง
แต่ใส่แต่อีเลมไงอีเลมไงอีเลมอีเลมสีชมพู
อ่ะใช่แล้วพอแล้วพออีอีอีหัวชมพูเปิดประตูห้องออกมาแล้วเห็นคิแล้วเห็นคิริโตะกำลังบินขึ้น
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโตไอสัตว์มาเอาอีกแล้วนะ
แล้วแม่งก็ไปหาซีนอนไงสัตว์
เออตอนนั้นกูจำได้เลยเว้ยตอนตอนที่พระเอกมันแข่งรถในแมดแม็กซ์ใช่ป่ะแล้วบอกพอจังหวะของ
เออพี่อ้ำกูมีอะไรจะถาม
อะไร
ซี พี ยู อีกตัวของ Intel นี่อะไรวะซีนอนซีนอนซีนอน
ถ้า ถ้าเรื่องถ้าเรื่องแรมอ่ะมึงเอาซีเอาโปรแกรม ซี พี ยู Z ไปเอาไม่ใช่เรื่องแรมเหรออ้าวไม่ใช่เหรอ
ที่ ไม่ ไอ้เหี้ยคนละ
ไอ้เหี้ย
ซี พี ยู ของ Intel นอกจากของไออะไรซีนอนเงี้ยใช่ปะซีรอนอะไรวะ
ซีซีนอมเซิร์ฟเวอร์เจ็ดเซิร์ฟเวอร์ทำไมอ่ะ
ซีรอนซีรอนนะ อีกตัวนึงอะ
เซเรลอนปะเซเรลอนปะ
ไม่ใช่
อ่าใช่นั่นแหละเซลอนนั่นแหละที่เป็นร้านทำผมอ่ะผมเคยไปมาครั้งหนึ่ง
อะไร อ้าวหาเรื่องแล้วมึง
ผมรู้สึกว่า ไปแล้ว มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อนข้างดีแต่ผมชอบไอ้ตัวหมุนๆอยู่หน้าร้านมากเลยดูแล้วมันก็งงดูนะ
กู กูกูมาสาระแม่งพากูไร้สาระอีกแล้วไอ้เหี้ยพวกนี้
ดูนะ คุณเคยสังเกตว่าไอ้หมุนๆอยู่หน้าร้านตัดผมกับหน้าร้านทำเซลอนมันมีไว้ทำไม
Xeon เออ ซี พี ยู Xeon ไง Xeon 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 อ่ะ
แต่ถ้า เกิดอยากได้ชัดนะมันใช้แคนนอนแคนนอน
Intel Xeon ไอสัตว์มึงเงียบมึงเงียบมึงเงียบไอสัตว์
มึงเคยถ่ายว่าชัดจริงเลยเว้ยแบบแค่แค่ภาพเป็นมุม
เอ็นเอ็นเอ็นทานอนเอ็นทานอนที่มันเป็นไกอาร์มอรี่ที่มันเป็นตัวสีขาวๆนะ
ฮะ
ไกอาที่กูก็ชอบตอนที่เขาดังบูมบูมตอนช่วงเพลงอะไรวะกูกูฟังนะตอนที่
ไอ้เหี้ยอัศ
ไม่แต่กูชอบกูชอบอากูอากูราเล่มากกว่านะ
เออ
เอาดีสัตว์
ไอ้เหี้ยที่อัศวินไกอาของยูกิไงไอ้เหี้ยที่มัน
ตอน
ไอสัตว์มันเงียบอ่ะ
รวมร่างกับมังกรเนี่ย อัศวินไกอาไงอัศวิน
อยู่
เงียบใส่กูอ่ะ
มังกรไกอาไง
สวินไกอา
กูจะถาม กูถามนี่ก็ไม่ตอบกูเลย
คือ วงวงวงขนาดเนี้ยเหลือหกคนอ่ะทุกคนวงใหญ่ที่ผายอีดังเกิลเหลือหกคนอ่ะ
วันวันเนี้ยวันเนี้ยมันมีคนวันนี้มันมีคนมาถามกูว่าระหว่าง
คนอยู่ไหนวะ
Xeon กับ Core i มันจะซื้ออะไร
ซีนอนปะใช่ซีนอนปะ
กูก็เลยตอบ
ซีออนเหรอมันอ่านว่าซีออนเหรอทำไมกูอ่านว่าซีนอนวะ
กูถาม ถามว่า Xeon C
ทำไมกูอ่านว่าแคนนอน
X
แคนนอนอ๋อแคนนอนที่มันเป็นเครื่องถ่ายเอกสารปะอ๋อกล้องนะกล้องโอเค
X E X X
ต้องหา
X E O N มันอ่านว่า Xeon ไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่า
Intel Xeon เออถาม
นีออน
Xeon
นีออน
มันอ่านว่าซีเอ่อ
อ่านว่านีออน
เดิมๆอ่ะมันอ่านว่าซีนอนไว้มันเพิ่งไปแก้มาเมื่อมันสิบปีที่แล้ว
Xeon เออมันมีคนมาถามมันว่า
ซีออนคือเกียร์เซิร์ฟเวอร์เกียร์เซิร์ฟเวอร์
มันถามมันถามมันถามกูว่า Xeon กับ Core i อ่ะ จะซื้ออะไรดีแล้ววะ
อ่าดีคนละอย่างดีคนละอย่าง
ก็ใช่ก็เลยก็เลยแนะนำเลยว่าถ้ามึงจะ
คือคือจะเอาซีออนเนี่ยมาเล่นเกมก็ได้
ทำงาน ไม่ไม่ฟังฟังก่อนฟังก่อนฟัง
เออ
ใช่ใช่แต่บอกว่าถ้ามึงเน้นทำงานอะซื้อ Xeon ไปเลยคุ้มกว่า แต่ Core i Core i
อ่าไม่คุ้ม ครับมันแพงครับซีออนแพงที่เฮียแพงกว่ายิ่งกว่า ไอ เก้า อีก ซี พี ยู มันอะ ถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งเลยนะแพงมาก
มันอยู่ที่ตัว ไม่ไม่ไม่เกมเก่าๆที่
AirDrop ไปแล้วเพื่อน AirDrop ข้างบนเพื่อน เอส อี เอสอี
เกมเก่าๆเกมเก่าๆมันถูกกว่าเนี่ยถูกกว่าพวก Core i ยังไงกูก็ถ้ามีตังกูก็เอา
ถ้า
Ryzen Gen สามไอ้สัตว์มาดีแรงกว่าไอ้เก้าอีก
มันไม่ถามนะ
ไม่
มันต้องถามว่ามันซื้อมาทำอะไรมันต้องถามว่าเออถ้าเกิดผมจะซื้อมาเล่นเกมนั้นเกมนี้ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
ไม่มันมันบอกกูกูมันเป็นทุน
งบเหลือไหมอะงบเท่าไหร่อะงบเหลือเหรอหรือไง
สี่หมื่น
สี่หมื่น สี่หมื่นใช้ไอเก้าดีกว่า
ก็ถ้ามีสมอง
เอ่อคอมไม่ไม่คอม
เฮ้ยไอเก้าไม่อยู่อ่ะไอเก้ามัน ซี พี ยู เดี๋ยวก็สองหมื่นแล้ว
ไม่อยู่ไอ้เก้าก็ใช่ไงไอ้เก้าไม่สี่หมื่นกว่าไอ้สองหมื่นกว่า
ต้องไอเจ็ด
มึง
ถ้ามีถ้ามีระ
ก็บอกว่า ไม่บอกบอกบอกก็บอกมันไปว่าถ้ามึงจะเน้นแบบถ้าแบบว่าเน้นทำงานหนักๆเลยส่วนมากมันเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกไง
บอกเอง
ส่วนมากมันจะทำพวกตัดต่อแล้วก็อะไรมันก็แค่มันก็แค่ถามว่าเออตัวไหนจะคุ้มกว่ามันจะน่าในการน่าลอง ก็เลยบอกมันไปประมาณก็เลยบอกมันไปว่าเออถ้าถ้าถ้ามึงเน้นหลายๆทางอ่ะ
ก็ถ้ามา ดีไซเนอร์
Xeon ก็ได้เพราะ แต่เพราะว่าถ้ามึงงบมึงเยอะมึงสามารถจะได้แต่บอกมันว่าถ้าเป็นแต่จะบอกมันไปว่าเป็นกูกูจะเรียก เอ เอ็ม ดี เพราะว่ากูเป็นสาวก เอ เอ็ม ดี พีคตรงไหนไม่พีคพีค
เป็นติ่งค่ายแดง
เออกูไปติ่งค่ายแดงไอ้สัตว์นี่เหี้ย
เป็นติ่งค่ายแดง
แม่งถาม แม่งถามค่ายเขียวใส่กูไอ้เหี้ยแต่กูแม่งติ่งค่ายแดง กูกูก็เลยกูก็เลยบอกว่างบ
หืม อินเทล อินเทลค่ายเขียวเหรอ
งบ ค่ายเขียว
วิสัตว์
เดี๋ยวมึงอย่าบอกนะพี่ว่ามึง เขียวค่ายแดง
มีคน เออ ตายซะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
โอ้ยฝนย้อยฝนย้อยไอ้สัตว์
โปรปะเนี่ย
ผลย้อย
ย้อยย้อยใส่
อะไรคือผลย้อยวะ
ย้อยใส่หัวกูแม่แม่เลยเหี้ย
ไหนอะเพื่อน
รถสองคัน
อยู่ไหนวะ
สกินใน
อ๋อ
เยอะๆสะอาดเท่านั้น ถ้ามีหลายๆโต๊ะเลขมาก
กูก็เลยกูก็เลย
เนาะ
กูก็เลยบอกว่าเออถ้าถ้ามึงถ้ามึงมีตังค์อ่ะมึงก็มองอะไรได้อย่ามองแต่ค่ายเดียวอะไรตอนนี้พูดแตะไป ค่ายแดงก็ดีนะตอนนี้เขาวางเจ็ดสามมาอย่างแรงเลย
หก สิ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยว นะ
Enemies ahead!
หกสิ่งที่เราอยากเห็นใน แอล โอ แอล เวอร์ชันมือถือ อ่านแบบ
มันก็คือ
กูก็ยังไม่กูก็กำลังเข้าไปอ่านนี่ไง
หนังหมา
Enemies ahead!
รู้ไปไหนเนี่ย
โอเค
แต่เข้า
ช่วงนี้จะเล่นเบาๆหน่อย
มาก็เป็น แอล แอล มือถือมาเกมอะไรวะเนี่ย Life of Song อ่านี่ไง <coughs> ข้อที่หนึ่ง
ไลออฟสอง
อาร์ โอ วี อืมอันนี้เป็น
ข้อที่หนึ่งอาร์ โอ วี ข้อที่หนึ่ง อาร์ โอ วี ไอ้เหี้ย
ขอให้มันแตกต่างจาก อาร์ โอ วี ไง
คือคอนเทนต์เขาอะที่อยากให้มันต่างจาก อาร์ โอ วี แต่กูก็บอกอยู่ว่าถ้าจะตีตลาดแตกอะ
อย่างที่สอง
แตก
สิ่งที่เวอร์ชัน พี ซี ทำได้ในมือถือก็ควรทำได้เช่นกัน ถูกต้อง
คือตอนเนี้ย
ข้อที่สาม ปรับกราฟิกในเกมได้กว้างรองรับมือถือหลายรุ่นอันนี้เป็นเรื่องที่ดี
ถ้ามันเข้า ใช่ใช่เออใช่เพราะว่าคนสเปคต่ำจะได้เล่นได้เออคือจะรับ
ส่วนไอ้การรองรับการเล่นเวอร์ชันบน พี ซี เนี่ยอันนี้กูไม่รู้เพราะว่าถ้าเกิดเล่นบน พี ซี มึงเล่นของ พี ซี ก็จบปะ อันนี้อันนี้กูกูไม่
คือเขาเขาก็อยากให้มันเป็นเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟรวมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
จบผู้เล่น
ก็ไม่ไม่ถ้าเป็นสรุปเราโดนโกงอย่างมหาศาลเลยเพราะมึงมึงเคยมึงเคยเล่นในคอมมึงรู้มุมมองในคอมมันกว้างแค่ไหน
กูเข้าใจแต่
เปรียบมากนะเว้ยส่วนตัวกูกูมองว่ามันได้เปรียบ่มาก
แต
สิบคิวไปอิ่มอิ่ม
มึง